คือล็อกนี้น้องบอกแล้วครับเมื่อกี้เช็ค เช็คไปมาก็ประมาณหกเดือนสามวัน กับหกเดือนห้าวันสลับกันหกเดือนสามวัน อันนี้อันนี้ก็ห้าสามวันเนาะ
ครับ
คนละล็อกล็อก ลงพ่อมาดูแล้ว
มาดูแล้วครับ <chuckles>
พ่อยิ้มเลยดิ
ครับ
<laughs> ที่เห็นดกนะครับแต่กำลังดูอยู่คือกำลังหาลูกแตก วันนี้มาชมสวนลำไยของน้องของขวัญนะครับ
ก็ให้
ที่ไหนนะน้องเขาเรียกอะไรนะ
วัดคลองตะพงครับ
วัดคลองตะคงซอยวัดคลองตะคงนะครับ
ครับ ครับผม
อันนี้จะหกเดือน
ครับใกล้จะหกเดือนแล้วครับหกเดือนนิด
ดูความดกฮะ อันนี้กี่ต้น
ๆประมาณห้าร้อยต้นนะครับ
ห้าร้อยต้นโอ้โห เนี่ยฮะ เขาเรียกว่า ตอนนี้ก็กำลังกำลังจะขึ้นเบอร์เป็นเบอร์ลูกล่วงแล้วนะครับ ที่เรากำลังดูคือลำไยดกขนาดเนี้ย ถ้าเป็นระยะเนี้ยเราก็ต้องมาเช็คว่าเราจะเดินปุ๋ยอะไรต่อดี เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะเดินปุ๋ยอะไร อันนี้คือทางใบอย่างเดียว อันนี้ทางใบอย่างเดียวป่ะ
ใช่ครับหน้าตาทางแบง สี่ครั้งครับ
นี่ฮะ <laughs> ปีที่แล้วก็ได้ตังค์นะไม่ใช่ไม่ได้ตังค์ปีแล้วก็ออกนะ
ครับ <chuckles>
นี่ฮะปีนี้มาดูแลเต็มที่เลยคุณพ่อยก หน้าที่ให้แล้วใช่ไหม
ยกให้แล้ว <chuckles>
<laughs> ห้าร้อยต้นนะฮะ เขาเรียกว่าวันเก็บมีความสุขมากๆเลย ดูกันยาวๆอันนี้พี่เชาแต่งหรือใครแต่ง
ใช่ครับพี่จาวแต่งครับ
<laughs> จะจะบอกว่าพี่เชาพี่เชาแต่งหรือเปล่าวะ
แต่ง
อันนี้ก็มีเกตวอลตลอดครับตามสูตรเลยน้องเขาน่ารักมากเขาดูแลตามขั้นตอนเลยเลย
ครับ
อันนี้มันควันอะไรอ่ะ
ไอจุดกำมะถันครับ
อ๋ออ๋อต้องไล่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใส่กับอะไรครับน้อง
มัน ไอเอาขยะเนี่ยครับเนี่ยผมจะเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาใส่เอาใส่ถังนะครับ
แล้วเป็นยังไง ไปดูได้ไหมไปดูได้ไหม ตรงนู้นมันมีไหม
ต้องไม่รู้ว่าลูกน้องมีลองไปดูนี่อะไรนะ
ไปดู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 ตัวอย่างฮะเผื่อเป็นการวิธีการไล่นะฮะ
ไม่ให้มันแบบมีกลิ่นแล้วมันก็โชยแบบ
คือที่เนี่ยครับค้างคาวดุมากน้องก็ต้องใช้โซลาร์เซลล์นะครับเพราะไฟมีจริงแต่ก็โซลาร์เซลล์ก็ดีกว่าใช่ไหม
ครับ
อันนู้นโซลาร์เซลล์ปกติใช่ปะ
ใช่ครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นการจุดกำมะถันนะครับไล่ จุดยังไงอ่ะ
แต่เหม็นนะ เหม็นจุดกับขยะเนี่ยครับเอาขยะใส่แล้วกำมะถันโรยข้างบนนะครับ
อ๋อโรยฝา
โรยข้างใช่โรยอยู่ข้างข้างในครับข้างบน
อ๋อเพื่อไล่
ไล่ครับกลิ่นมันก็จะโชยไปทั่วๆไม่ใช่ครับ
ดูกันนู่นนะยาวไปนู่นใช่ไหม ยาวไปนู่นนะไปดูกันไป
ให้เดินลัดนี่ไปเลยก็ได้
อาเหลี่ยงมาดูยัง
ยังครับ ว่าจะให้พี่มาดูก่อน <chuckles> แล้วเดี๋ยวว่ายังไงว่า
อีกสองอาทิตย์อ่ะ
ครับผมก็ว่าอีกประมาณสองอาทิตย์ แต่ล็อกเนี่ยคือ พรุ่งนี้ฉีดรอบรองสุดท้ายครับ
ใช่ใช่ก็ต้องประคองพี่ว่าอีกสองรอบน่าจะต้องประคองเพื่อเผื่อลงปุ๋ยไม่ได้หรอก
ครับ
ดีนะฝนไม่ตกอ่ะ ตกแรงไหม
ฝนตกไหม
ที่เห็นดกนะครับแต่กำลังดูอยู่คือกำลังหาลูกแตก ใช่อันนี้ก็รอบที่แล้วก็ใช้ลูน่านะฮะ เนาะ
ครับ
ลูน่าบวกดูมาร์กนะฮะ
ใช่ครับ
ดูเปลือกฮะ ถือว่าดกนะฮะดกมาก เขาแต่งใช่ไหม
แต่งครับ
<laughs>
ตอนแรกก็โล่งไปแล้วครับแต่พอมันมาลูกมันขึ้นเบอร์ก็เอาอีก
อ๋อแต่งสองรอบเหรอ
แต่งรอบเดียวนะครับแต่หมายถึงว่า ตอนแรกที่แต่งก็ดูโล่งไปแล้วไงครับแต่พอลูกมันใหญ่แล้วมันขึ้นเบอร์
อ๋อ ตอนแรกๆคือแต่งตอนเล็กก็ดูว่าเฮ้ยมันแต่งไปแล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันห่างนี่ตอนนั้นน่ะ
ใช่ครับ
คือคือคือรัศมีคือห่างครับ คือช่องไฟอะห่าง
ครับ
แต่ในพวงเยอะ
ไอ้ชุดเนี้ยครับจากตรงนี้ไปถึงข้างหลังนู่นคือ ผมฉีดรอบ คือเดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะฉีดรอบสุดท้ายแล้วครับ
อ๋ออ๋อมันเป็นมันมันไม่พร้อมกันเหรอ
ห่างกันอาทิตย์เดียวครับ
อ๋ออันอันไหนอันไหนชุดหลังอันไหนชุดแรก
อันนี้ชุดอันนี้แรกอันนี้ชุดหลังครับ
อันไหนชุดแรก
อันนี้ชุดแรก
ไปดูชุดแรกอะ
นี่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 ชุดแรกครับ
อ๋อ อันนี้อันนี้ก็เหมือนกัน
โซนข้างหลังชุดแรกครับ
อันนี้ชุดแรกห่างกันจริงป่ะอันนี้อันนี้พอพอนั่นน่ะเออแข็งขึ้นมาหน่อย
เจ็ดเจ็ด อันนู้นอันนี้ชุดแรกครับเนี่ย
ไปดูไป
ครับเนี่ยชุดแรกทั้งหมดเลยครับเนี่ย
อืม
ตั้งแต่นี้ไป
อันนี้ก็เลยลองต้องมาจัดปุ๋ยนะฮะอันนี้ชุดแรกหมดเลยนะครับนู่นนะฮะเป็นลูกเขานู่นนะฮะ
ครับ
มันจะยาวเป็นนู่นให้ไหมฮะเดี๋ยวซูมไปดู ถ้าพี่แนะนำนะพี่จะแนะนำให้ตัวนี้ก็คือทั้งสองชุดอะ
ครับ
ใส่เฉพาะแคลเซียม
ครับ
ประคองไปก่อนแต่อันเนี้ยมีโอกาสได้อีกชุดหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเราต้องฉีดรอบนี้ไปแล้วเราประเมินอีกทีนึงว่ามันมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เพราะจากใบมันไหว
ครับมันยังเข้มทุกต้น
โอ้สีเข้มปีเลย
เข้มปึ๊ดเลยดำปึ๊ดแล้ว
ใช่
มีแต่อาอาชาวต่างๆใช้ปุ๋ยอะไรทำไมใบเข้มขนาดนี้ครับ
ใครนะพี่ชาว
ใช่ครับคนแต่งยังบอกว่า
นี่ฮะนี่
มันอันนี้ลูน่าไปสองรอบแล้วมันเลยสีมันจะสวยกว่าไอ้ล็อกเมื่อกี้
ใช่ใช่สีสวยสีสวย คือปีปีที่แล้วเราก็มีประสบการณ์ทางด้านการทำลำไยที่นี่เนาะเพราะปีแล้วน้องก็เพิ่งทำปีแรก
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันก็เลยเราก็ต้องเดินยาเชื้อราอะไรให้เหมาะสมหน่อย ปีแล้วเหมือนว่าใช้ลูน่าช้า
ใช่ครับช้าไป
ช้าแล้วก็ปีแล้วก็ฝนก็ใกล้ๆแบบนี้แหละแต่บางที
ครับ
มันก็ ลำไยมันปีที่แล้วมันข้างบนนะครับเรื่องทรงพุ่มเรื่องอะไรมันยังไม่ได้ไง
ครับ
มันก็เลยทำให้ข้างคงข้างคาวกินเยอะเหมือนกันนะ
<laughs> ปีนี้เลยคุมเยอะใช้ไฟโซลาร์เซลล์
อ่า โซลาร์เซลล์กี่ดวงนะ
สิบห้าครับ
สิบห้าดวงโห
ครับ
ก็ถือว่ากันได้
ใช่ครับ
กันได้จริงไหมตัวนี้
ได้อยู่ครับ
นี่ครับเมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนู้นนะฮะ
ได้ครับ
ไม่เดินไปดูกัน ใช้โบโลแคล
ห้าขีดครับ
เอา ห้าขีดไปเลยเนี่ยเนี่ยรอบนี้อยากอยากจะให้ใช้โบโลแคลอย่างเดียวอยากให้เพิ่มไปเลยสักห้าขีดหกขีดเจ็ดขีดได้เลยหมดเลยแล้วก็
ครับ
เทอร์โบหนึ่งลิตรบูคิเลตเกตวอล
ครับ
ไบกินไม่ต้องใส่นะ
ครับ
แล้วก็ดูมาร์คเพื่อ เพื่อที่จะประคองให้เขาอะ ไม่แตก
อืม
เพราะว่าถ้าลำไยดกอะครับ เรื่องแรกที่คุยคือดกมันต้องไม่แตกถึงจะโต
อืมครับ
แต่ถ้าเกิดดก แล้วเราไปเร่งโตอะมันจะแตก
อืม
เนี่ยถ้าถ้าเกิดมันมันไม่ดกมันจะประมาณนี้เห็นปะ อันนี้ช่อไม่ดกเห็นปะ
ครับลูกโตแล้ว
ใช่ใช่เนี่ยช่อไม่ดก แต่แข็งนะแข็งกว่า
ครับ
เนี่ย อันนี้พอแห้ง
ครับ
นะแกะมาแล้วแห้งใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้แปลงนู้นน่าจะสามรอบ
อืมครับ
ใช่ อันนี้ก็น่าจะ ตอนนี้ขีดถังละชุดต้นใหญ่เนี่ย
ล็อกหนึ่งร้อยห้าสิบต้นประมาณสามถังนะครับ
อ๋อทำละร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ ล็อกละประมาณร้อยห้าสิบห้าสิบไปยันถึงข้างหน้าครับ
อืมดูแค่เนี่ยนี่ ดูพวงนี้ดิฮะ เออมองที่มันเหมาะกับการทำลำไยมากเลยเนาะโอ้โหดูฮะ ดูครับดูพวงแต่ละพวง ดูเอาเองนะฮะ ดูจากสายตาตัวเองแล้วกันว่าเป็นยังไง คือโอ้โหคนคนเก็บนี่ พูดไม่ออกนะคนเก็บนะ
ครับตกดกทุกต้นครับ มองไปก็
ต้นไหนก็ได้
ต้นไหนก็ได้
เออ นี่ฮะลูกโตแล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้ตัวนี้โตเนาะ
ครับ
เออแปลกไหมบนบนเขาโตดีเนาะ
ครับ ผมบอกว่าถ้าถ้านับตามวันก็นี่หกเดือนกว่าครับ
นี่ฮะดู ดูดู คือล็อกนี้น้องบอกนะครับเมื่อกี้เช็ค เช็คไปมาก็ประมาณหกเดือนสามวัน กับหกเดือนห้าวันสลับกันไปเพราะมีหลายล็อก
ครับ
นะครับน้องมีทั้งหมดห้าร้อยทั้งแปลงคือกี่ต้น
ทั้งหมดนี่หกร้อยกว่าครับ
แต่แบ่งเป็นกี่ล็อกนะ
แบ่งเป็นสามล็อกครับ
สามล็อกอืม
คือล็อกละประมาณร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่แบ่งเป็นสามล็อกแต่ล็อกหน้าจะเยอะสุดไอ้ที่ลูก
อืมไอ้ลูกเล็ก
ใช่ลูกเล็กครับ ประมาณสองร้อย
ที่เดินดูที่ขี่รถเข้ามาคือยังไม่เห็นต้นไหนที่ไม่ออก
ใช่
สิ่งแรกคือเนี่ยครับเดี๋ยวมันจะเป็นมองบนเขาก็จะเห็นเลย นะครับมีแต่ลูกหมดเลย อือเท่ากับออกทุกต้น
ครับ
ข้อดีไหมน้องว่าว่าข้อดีของการทำลำไยหลายรุ่นคืออะไรหลายล็อก
คือก็ ไม่เสี่ยงดีครับ
ไม่เสี่ยงใช่ไหม
ไม่ไม่เสี่ยงฝนนะครับ <laughs> คือเราทำแบบหลบฝนได้ครับ
เออ
มันก็จะออกดีกว่า
อ่า
ถ้าเราไปอัดแบบทำรวมๆทีเดียว ฉีดทั้งวันอย่างเงี้ยครับ มันหนีฝนไม่ได้ครับ
อ่า
ครับ จังหวะมันไม่ได้ <laughs> ครับ
ครับ นี่พี่น้องดูเอาเองนะครับมันไม่แตก
ครับไม่แตก
ใช่ซึ่งซึ่งระยะแบบนี้มันมันต้องเห็นการแตกบ้างแล้วนะ และลำไยก็ยังดกเลยนะเนี่ยคือคือเกรดวอล
ไอ้ล็อกเนี้ยครับปีนี้ขาด top end ด้วย เราใส่แต่
อ๋อ
Great Wall ยาวมาเลยครับ
เพราะว่าท็อปเอ็นมันไม่มีของ
ใช่ครับ
มาอ๋อวันมันก็เลยมีลูกของการกระเด็นกระดอนในพวงบนในพวงเห็นไหมเนี่ยลูกมันจะเบียดเบียดกว่านะ
ครับ ไม่มี top end เลยครับปีนี้
ก็เลยมาชุดหลังก็เลยมี
คือล็อกเนี้ยครับ ไม่ได้ใส่ top end เลย
อืม
ใส่ Great Wall ยาวมาเลยครับ เอ๊ะเออใช่ Great Wall แทน top end นะครับ
ครับอันนี้คือหกเดือนสามวันอันนี้อันนี้ก็ห้าสามวันเนาะ
ครับ
คนละล็อกล็อก ลงทางนี้ปะ เราลงนี้
ได้ครับ เดินวนๆ
พ่อมาดูแล้ว
มาดูแล้วครับ
พ่อยิ้มเลยดิ
ครับ
<laughs>
เขาว่ากลัวจะมันแบกไหวไหมเนี่ยเขาว่า
คือถ้าลำไยแบกไหวไม่ไหวครับสภาพแวดล้อมตอนเนี้ยถ้าแบกไม่ไหวสีมันจะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่ง
ดูที่สีใช่ไหม อืมครับ
มันจะเป็นแบบตุ๊กแกตุ๊กแกอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ มันจะดูทรงแล้วมันก็คือมันจะไม่โตมันจะต้องแตก
ครับ
น้องดูที่พื้น อ่าลำไยถ้ามีปัญหาต้องดูที่พื้น พื้นของน้องมันไม่มีเลยที่พี่เดินดูเนี่ย มันไม่มีมันไม่มีร่วงดีกว่านี่ก็ลูกแรกเนี่ย
ไอ้พวกนี้รถลูดครับวิ่งรถรถลูดร่วง
เอออ๋อขี่ทางนี้ด้วยเหรอ
ครับ
โอ้ขี่ได้เหรอทางเนี้ย
ครับรถพ่นยาครับตอนที่พ่นยา ฉีดลำไยคือมันต้องวิ่งมาเมื่อกี้ครับแล้วก็วนลงไปเนี่ย
อืม อันนี้คือสภาพแวดล้อมของอากาศน่าจะน่าน่าจะเหมือนภาคเหนือเลยเนาะ
ครับ
เหมือนไหม มันอยู่บนเขาอะดูฮะ ไม่ต้องนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าคนงานอยู่เต็มสวนนะ <laughs> ใครจะมาเที่ยวนะฮะคนงานเฝ้าเต็มสวน
แต่ข้างบนมันจะใหญ่กว่าข้างล่างเนี่ยนะผมว่าทั้งทั้งที่รุ่นเดียวกันนะ
ใช่ใช่ใช่ข้างบนข้างบนทั้งทั้งที่น้ำมันมันน้อยกว่านะ
ครับรุ่นเดียวกันด้วยน้ำน้อยกว่า
เขาถึงบอกไงเนี่ยข้างล่างหอม
ครับ
ชุดนี้มีกลิ่น
ก็ครับชุดนี้น่าจะฉีดก่อน
มีกลิ่นสุกเหรอ แต่ดูดิครับมันจะเป็นหนามไม่รู้เนี่ย
ครับ
สองรอบแหละอีกอีกยาวนานเลยแหละโอ้โหดูแล้วต้องเดินไปทางนี้
ครับเดี๋ยวนี้ครับ
พี่ว่าตรงนี้เขาไม่ได้แต่งเหรอ
แต่งนะครับ
แต่งเหรอ
ครับ
อันนี้คือแต่งใช่ไหม
แต่ง
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปก่อน
เนี่ยยอดยอดตรงนี้
เนาะ น้องบอกตอนเล็กๆนะฮะก็ มองเหมือนแบบกำลังจะด่าคนแต่งอยู่เหมือนกันว่ามันแต่งอะไรทำไมแบบช่องไฟมันห่างจัง
ครับ
มันห่างก็เกือบศอกเนาะ
ครับ
ดารัศมีช่องไฟแต่พอตอนโตนะฮะก็พอดีเลยดูดูดูต้นนู้น ซูมซูมไปต้นนู้น
ไอ้ริมนู่นไม่น่าได้แต่งครับ
ไม่น่าได้แต่งหรอกครับอันนั้นนะ นั่นนะฮะแล้วมันอยู่ใกล้น้ำให้มันหาเลี้ยงเอาเองอะนะฮะ อันนี้รุ่นหลังนะฮะ
อ๋อตอนแรกผมนึกคิดว่าร้อยเก้าสิบกว่าๆก็น่าจะเก็บยังยังไม่โต
ยังยังคือคือตอนเนี้ย ต้องถ้าลำไยดกอะครับมันต้องลาก
อืม
ลากให้ได้ประมาณเกือบสองร้อยวันอะ
อืม
ห้าหกเดือนยี่สิบวันอะ
ได้
ใช่แต่วิธีการลากคือ จะต้องลากแล้วก็ต้องบำรุงแบบแบบ
ต้องไม่ขายปุ๋ย
ใจเย็นๆอะ
อืม
ไม่ได้เร่งมากถ้าเราเร่งมากเกินไปมันจะแตกเนี่ยคือปัญหาของของคนที่เขาไม่รู้ถ้าเขาไว้ไว้กล้าไว้ดกแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเขาไปเร่งตัวท้ายสูงก็จบเลยนะ บางคนเร่งตัวท้ายสูงแบบเนี้ยระยะเนี้ยเนี่ยเร่งแล้ว บางคนเล็กกว่านี้อีกนะ
ครับ
เรามาลองมาดูถ้าเล็กกว่านี้ไปเร่งตัวท้ายสูงเอ้า เราก็ลืมนึกไปว่าไอ้เล็กๆเนี่ยมันยังมีอยู่เลยอ่ะ
ครับ
มันจะโตได้ไงอ่ะ
อืม
ใช่แล้วเราเมื่อกี้มาทางไหน ต้องไปทางนู้นนะฮะ
กลับทางนู้น
นี่ครับ นี่น้ำครับ ตอนนี้น้ำไม่แห้งแล้ว
ไม่แห้งครับแต่
ไม่มีวันแห้งแล้ว
ไม่
ตั้งแต่มีเพื่อนมาทำทุเรียนนะครับใช่ไหม
ครับ ฝั่งนู้นนะครับ
ฝั่งนู้นมีเพื่อนทำทุเรียนนะมี นะครับมีส่วนข้างๆมาทำทุเรียนก็รู้สึกว่าน้ำไม่แห้งนะฮะ
ข้างๆนี่ปลูกกันแต่ทุเรียนแล้ว
ครับ เป็นจะเป็นเจ้าเดียวนะฮะ ก็มีไม่ใช่เหรอข้างหน้าปลูกแล้วไม่ใช่เหรอทุเรียนเนี่ย
ครับ ไอ้ตรงนั้นนะครับปลูกอยู่
อ่า
ปลูกไว้ คุยกับคนอื่นเขาบ้างครับ <laughs> ใช่เดี๋ยวคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวคุยเขาไม่รู้เรื่องเหรอ เดี๋ยวไม่ได้ซื้อมาซ่อมใหม่แต่ถ้าเขตโป่งน้ำร้อนโป่งได้
ครับ ครับ
เหมาะอยู่ฮะ เขตนี้พี่ใหญ่มาปะ
มีนะครับ เดินผมเรียกจุดเลยเนี่ยเขาจะไม่มา
เลอกรรมฐานนั่นนะ
ครับครับ
นี่รุ่นหนึ่ง
นี่อีกรุ่นครับ
อันนี้รุ่นอะไรฮะ
เมเอ รุ่นเดือนหกครับ
พฤษภาเออไม่ใช่มิมิถุนา
พฤษภา มิถุนาครับ
กลางมิปลายมิถุนา
กลางครับกลางประมาณกลาง
กลางเอาประมาณที่สิบกว่า
ร้อยยี่สิบ ครับสิบกว่า
โอ้โหนี่กระดกนี่ไงตัวนี้ไม่ออกนี่ เจอแล้วฮะ
งั้นต้นล้มครับ
โหนี่ก็ยิบเลยนะฮะ
ครับ
ก็มองให้เห็นนะครับสองข้างทางก็คือรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งอันนี้อีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
ซึ่งจะเป็นที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะแบบทำพร้อมกันหมดเลย
ใช่
แต่ โอ้สวยเลยเดี๋ยวมาลุ้นน้ำหนักกัน
ครับ
โอ้ขอบคุณนะครับน้องวันนี้พาเที่ยวสวนโอเค
ครับผม